มาติดตามกันที่จังหวัดลำพูนครับล่าสุดก็ได้มีการจัดงาน Lanna Wellness Trail 2025 สนามที่ 3 ดอยขุนตาลจังหวัดลำพูนไปลำปาง นักวิ่งเทรลตอนนี้ก็ร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคักเลยครับ ที่บริเวณสะพานขาวทาชมพูตำบลทาประดุกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนางสุกลรัตน์จันมณีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูนก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงาน Lanna Wellness Trail 2025 สนามที่ 3 ดอยขุนตาลจังหวัดลำพูนไปลำปางนะครับก็โดยมีทางนางสาวเกตกนกเดชมาท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและนักวิ่งเทรลกว่า 250 คนเข้าร่วมกิจกรรมเลยครับก็จะได้เป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและกิจกรรมการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้นและยังเป็นการเสริมสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวในพื้นที่กลุ่มจังหวัดอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนด้วยกิจกรรมในครั้งนี้ครับเป็นสนามที่ 3 แล้วครับซึ่งทางกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งก็จะมีทั้งจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการต่อยอดการพัฒนาการท่องเที่ยวมูลค่าสูงตามแผนปฏิบัติราชการกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งการวิ่งเทรลนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สร้างสรรค์ครับสามารถที่จะสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เลยและยังเป็นการออกกำลังกายที่ส่งผลให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยโดยในวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคมนี้ครับก็จะเป็นสนามปิดท้ายสนามที่ 4 ดอยธงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับซึ่งกำหนดจัดขึ้นณโรงเรียนบ้านน้ำฮูตำบลเวียงใต้อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ